สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ ช่วง เปิดดูสิมาอะไร อี พี สอง นะครับ วันนี้ผมได้ของที่ผมอยากได้มาละ บล็อกลายวันละอันที่ผมอยากได้ จะลองเปิดดูซิว่าจะได้ในสิ่งที่อยากได้ไหม ในรอบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ นะลองเปิดดูเลยนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆเลย ดีใจมากที่ได้ ลายนี้มานะครับ นี่ อันนี้จะค่อยๆบรรจงตัด <laughs> อาจจะช้าหน่อยคลิปนี้นะครับ ครบทุกซอง ลายเดียวกันหมด อันนี้ลายวันอันคือลายลูกรักจริงๆ มาเริ่มกันเลยครับ ต้องดันดีๆ ตัดโดนเข้า เข้าเนื้อนี่ร้องแน่ๆอันนี้ซองแรกนะครับ ค่อยๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ฟึบ Heaven Knight ก็มาแล้วครับ ใบแรกเลย Heaven Knight แสง ลมอีกแล้ว แล้วก็เต่า แล้วก็น้องเสือ Heaven Knight น่าจะมีเกือบทุกบล็อกแล้วนะครับ เนี่ย ซองที่สองครับ Mythic มาใบแรกนะครับ Mythic ชึบ โอ้โห ฟอยล์ใบนี้เป็นใบที่สองที่ผมได้แล้วผมครบละ อันนี้ม้า ม้าเป็นธาตุน้ำ ช้างนี่น่าจะออกถี่สุดละ ซองที่สามครับ ซองที่สามก็ตัดยากพอสมควร ชึบ มังกรลมไม่ฟอย ได้เรือน้ำ Heaven Knight ผมเป็นสองใบละ แล้วก็เสือ เสือนี่ผมน่าจะเกินแล้วล่ะครับ ซองที่สี่ สะบัดนิดนึง เดี๋ยวตัดโดนขอบนี่จบเลย ซองที่สี่ ซองที่สี่รู้สึกว่า แน่นจัง โอ้กลายเป็นผมตัดยากมาก <laughs> โอ้โห ฉีกงี้อืมโอเคโอเคโอเค ซองเป็นรอยมาเลย สงสัยต้องเอากรรไกรช่วยแหวก เดี๋ยวตัดให้เข้าลึกกว่านี้ โอเค โอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้โห แวบแวบมาแต่ไกลลิมิติก นี่แล้วก็ได้เรือได้ ซองที่ห้านะครับ ก็ยังไม่อุ้ยมาแล้วเป็นใบที่สามแล้วครับ ผมได้เป็นใบที่สามละ โอ้โห อันนี้รู้สึกว่าจะฟอยล์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ฟอยล์ออก เงินอันนี้ออกรุ้งไม่เหมือนกันนะครับ ฟอยล์มันมีต่างธาตุกัน แล้วก็ ช้างแสง ซองที่หกนะครับ ชึบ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  เปิดแบบทะนุถนอมอ่านี้ยังไม่เคยได้ครับใบนี้ โอ้โห หมีฟอยล์หมีฟอยล์ธรรมดาไม่ได้ฟอยล์รุ้ง เป็นธาตุมืดไว้ฝั่งนี้แล้วกัน นี่หมีฟอยล์ ช้าง ไฟอ่ะมิติกเอารวมกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาสรุปใบไหนดีที่สุด แล้วก็แสง หกแล้ว ผ่านไปห้านาทีผมยังไม่เสร็จเลยอ่ะ สองที่เจ็ด ชึบอ่าคาถาคาถาผมได้ครบสองละโอ้โห ใบนี้มาสองใบเลยครับ จัดเต็ม สงสัยอันนี้ผมคงไม่ได้ของดีแล้วแหละ แล้วก็ไฟ นี่ สองเลย มาสองเลยผมครบแล้ว ไม่รู้บล็อกพิเศษหรือเปล่า แต่ผมครบแล้วเนี่ยสองใบละ ซองที่ เจ็ดแล้วก็เป็นซองที่แปดนะครับ ชึบ ติดเหมือนเดิม อึ๊บอึ๊บ ชึบ เสือโอ้โหใบนี้อยากได้มากแล้วเธอก็มาเป็นฟอยล์ครับ สวยงามมากใบนี้เป็นใบที่สามละ ที่ได้ สลับสลับสลับ นี่ อันนี้มืด มืดไปฝั่งนี้ มืด ซองที่เก้านะครับ ตัดไม่ตรงแล้วเนี่ย <laughs> อยากเปิดบล็อกมันอันต้องได้เปิดนะเนี่ยเปิดจนได้ สมใจอยาก เสือมาถี่มากโอ้โหฟอยครับ ผู้เฒ่ามาตั๊กแตนเพิ่งเคยได้ครับ ตั๊กแตนท่านลมแล้วก็น้ำนี่เต็มนะครับเต็มบ้านเลย ซองที่สิบ ผ่านไปเจ็ดนาทีละซองที่สิบละ มีบล็อกหนึ่งมียี่สิบซอง ชึบโอ้โหวันอันผมครบละแต่ก็ยังไม่ออกฟอยล์ ครบละเรือนี่ผมน่าจะเกินละน้ำอันนี้น่าจะครบละ เหลือสิบซองสุดท้าย ซองที่สิบเอ็ด ชึบอื้อหือ โอ้โหฟอยฟอยนี่ออกถี่เหมือนกันครับ บางใบไม่ได้อยากได้อันนี้อันนี้น่าจะเกินแล้วแหละ ซองที่ สิบสอง ผ่านไป แปดนาทีเพิ่งซองที่วันอันผมเกินแล้วครับ อันนี้น่าจะเกินแล้วเหมือนกัน หมาป่าเต่า เหลืออีกแปดซองสุดท้ายครับ สิบสาม ชึบ อันนี้น่าจะ ได้โหฟอยด้วยอุ้ยเฮเวนไนท์มาสองเลยครับบล็อกนี้โหดมากเฮเวนไนท์ ล่างนี้ผมได้ ได้ครบสามละ <laughs> อืม ซองที่ สิบสี่ครับ เมื่อกี้สิบสาม สิบสี่ แหม โอ้โห อันนี้มาฟอยล์แล้วครับ หมาป่า แล้วก็อันนี้ผมน่าจะเกินมาก มากสุดละ ซองที่ สิบห้าครับ หน้าวันอันนี้สวยสวย อยากได้ฟอยล์มากเลย โอ้โห Heaven Knight ผมเป็นใบที่สามครับ เฮ Heaven Knight เป็นใบที่สี่ครับ สงสัยนี้จะเกลือมากเลยครับ ซ้ำเยอะมาก อือหือ Heaven Knight ออกถี่มากเลย ออกสามใบแล้วเนี่ย ซองที่ ซองที่สิบหกครับ ซองที่สิบหกแล้วนะครับ อือหือ เจ๊คนนี้เพิ่งมาใบแรก แล้วก็ลมฟอยอีกแล้ว แล้วก็ไฟ แล้วก็ม้า ม้านี่ผมเกินแล้วแหละ ซองที่สิบเจ็ดครับ ตัดที่ดูเลย ซองที่สิบเจ็ด ฟึบ ผ่านไปสิบนาที ซองที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ วันอันผมก็เกินเกิน โอ้โห ตกลงเขามี <laughs> แบบ มีตายตัวไหม <laughs> ซองที่สิบแปดครับ ซองที่สิบแปด สิบแปดแล้วนะครับ โอ้ผู้เฒ่านี่ผมน่าจะครบแล้วแหละ ใช้ได้สามใบ อ่า มาเพิ่งได้ฟอยล์ใบแรกครับ Heaven Knight ตัวที่ ห้าครับ บล็อกนี้ออกสี่ใบครับ หมา Heaven Knight ผมออกเยอะมากเลยเนี่ย ออกสี่ใบแล้วอะ เมื่อกี้สิบแปด อันนี้สิบเก้า สิบเก้า โอ้ ครบละสามใบ นี่ อันนี้เพิ่งสองใบมั้ง อันนี้ก็เกินละ อันนี้ก็เกินแล้วเหมือนกัน ซองที่สิบเก้าผ่านไป ซองที่ยี่สิบครับ ซองสุดท้าย ผมได้วันอันเกินแต่ไม่ได้ฟอยล์สักใบเลย ชึบ แต่วันอันออกถี่มาก สมใจผมจริง ภูมิ ภูมิใจมาก ฟึบ อันนี้ครบละ โอ้โห อันนี้ก็ได้ไปสามใบ มีทั้งฟอยล์ทั้งลุ้งครบหมดละ รู้สึกบล็อกนี้ ผมจะคุ้มหรือเกลือ ผมไม่แน่ใจ แต่อันเนี้ยออกสองใบ ออกสองใบถี่เลย ถือว่าผมก็คุ้มละ ผมไม่รู้ว่าโอเคไหม เสร็จแล้วก็ แม่นางนี่ออก ออกครบสามเลย ฟอยล์ใบหนึ่ง นี่ แม่นางนี่ออกครบสามเลย ฟอยล์ใบหนึ่ง ส่วน Heaven Knight Heaven Knight ออก ออกเยอะมาก ผมบอกตรง ออกเยอะมาก ออกจนผมช็อกเลยอะ ผมไม่คิดว่าจะออกเยอะขนาดนี้ ออกถึงขั้น สี่ใบเลยอะ แต่ไม่ได้ฟอยล์สักใบ ผู้เฒ่าครบเลย ผู้เฒ่า เห็นไหมนี่ บล็อกนี้ออกสี่ใบเลย สี่ใบแบบผมครบเลยอะ อีกร่างหนึ่งก็ออกสาม ก็ถือว่าใส่ได้สะใส่ได้แค่สองใบยังไงก็ก็ครบถือว่าครบอยู่ดีอะ นอกนั้นก็เป็นส่วนเกินหมดละ ส่วนลูกรักผมก็มีวันอันไม่ออกฟอยล์สักใบเลย แต่ก็ได้เกินละ ตอนนี้วันอันผมมีกลายเป็นห้าใบ นอกนั้นก็เกินหมดละ ส่วนอันนี้ อันนี้เกินแล้วครับ อันนี้ก็เกินเกิน ตัวเนี้ยมาครบชุดเลย มาแบบครบเซตเลย ผมโอเคเลย โอ้ ถือว่าโอ้อันนี้ถือว่าไม่เกลือเลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมผ่านไปทั้งหมด สิบสอง นาที ไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในช่วง <laughs> เปิดมาสิ เปิดมาสิ อะไรมา มาอะไร อะไรมา <laughs> เพื่อน เพื่อนถามว่าพิมพ์ผิดหรือเปล่า ตั้งใจนิดนึง ขำๆ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ